วันนี้มาทำภารกิจดีๆกันหน่อย เดี๋ยวเนี่ย พวกตำลึงมันก็ พันต้นมะนาว เดี๋ยวเราดึงไปเอาไปให้ปลา ให้เต่า นี่ โยนลงคลอง นี่ โน่นนะมีเต่ามารอกินอยู่ โน่นพุ่งมาเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะ โน่นฮะปลาตะเพียนรวบแล้วรวบแล้ว นั่นโอ้โหลงไปหมดเลย นี่แหละที่น้าเล็ก ทำแบบนี้ก็คือ ทดลองในการเลี้ยงกับปลาธรรมชาตินะ อย่างพวกปลาตะเพียนที่อยู่ในธรรมชาติทีนี้ พอกลับไปบ้านเนี่ย น้าเล็ก มีขุดบ่อนะ น้าเล็กก็ ให้พี่สาวเนี่ย ใช้พวกแหนแดงนะพวกไอ้ ใบตำลึงใบกล้วยใบอะไรนี่โยนลงไป เนี่ยก็เป็นการ เลี้ยงปลาโดยแบบ นะใช้พืชในธรรมชาตินะ หรือว่าอาจจะเรียกว่าออร์แกนิกก็ได้นะก็แล้วแต่ คือเราไม่ต้องใช้ สารอาหารนะไม่ต้องใช้ไอ้พวกหัวอาหารพวกไอ้ ต้องไปเสียเงินซื้อนะเนี่ยเห็นไหม เลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยสบาย ตำลึงปลูกไว้ตามริมรั้วริมสวนเนี่ยบางทีมันเกิดเองฮะนะ เพียงแต่ เรามีกระบวนการจัดการกับมันแค่นั้นเองนะ ยอดเราก็กินนะใบแก่เราก็โยนให้ปลา พอเรายิ่งตัด ตำลึงพวกนี้มันก็จะยิ่งแตกยอดเพิ่มเรื่อยๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นวิธีการง่ายๆนะ ในการเลี้ยงปลา ใครที่ดูคลิปน้าเล็กนะก็ลองไปทำดูนะ ใช้พวก ผักวัชพืชริมรั้วริมสวนนี่แหละนะ เต่านะมันกินอยู่แล้วนะ ปลาบางทีต้องไปฝึกให้มันกินนะ ถ้ามันไม่เคยกินมันก็ กว่าจะกินนะมันก็นานหน่อยนะแต่พอมันได้กินแล้วรับรองว่า ติดใจนะ โยนอะไรสีเขียวๆลงไปนะมันกินหมดนะ ใบไม้ใบวัชพืชนะ ใบหญ้าใบอะไรเนี่ยโยนลงไปเถอะ กินหมด หรือบางทีพวกหญ้าหวานหญ้า ที่เขาใช้เลี้ยงวัวพวกเนเปียอะไรเงี้ย สามารถที่จะเลี้ยงได้ สำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปสั้นๆนะพามาทำภารกิจ ดีๆก็คือมารื้อเอา เนี่ยเถาตำลึงที่มันคลุมต้นมะนาวเนี่ย รื้อออกนะเพื่อให้มะนาวเนี่ยมันได้รับแสงเต็มที่นะ และเราก็เอามาโยนลงคลอง ให้เป็นอาหารปลากับเต่า สุดยอดเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ